เอ้าคุณเทนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพอดีว่าบริษัทเนี่ยจะเปลี่ยนหลายเมนูเลยครับผมขอคุยกับพ่อครัวหน่อยได้ไหมครับคุยเสร็จเนี่ยค่อยเซ็นสัญญากัน ว่าแต่ นัตตี้ไปไหนครับ
นัตตี้
ถ้าเธอไม่เห็นด้วยก็ลาออกไป
โอเคค่ะงั้นหนูลาออกเองก็ได้
นัตตี้เขาติดธุระครับเพิ่งออกไปเมื่อกี้
ถ้าอย่างนั้นผมขอคุยกับพ่อครัวหน่อย
วันนี้ พ่อครัวลาครับคุณเทน
งั้นลูกค้า
คุณคะ ทำไมอาหารมันรสชาติแปลกๆอะค่ะมันไม่เหมือนรอบก่อนที่ฉันมากินเลยรู้สึกว่ารอบนี้มันเป็นเหมือนอาหารสำเร็จรูปอะค่ะ
มันก็เป็นอาหารเหมือนกันนั่นแหละราคาก็ไม่แพงด้วย
แบบเนี้ยมันหลอกลวงผู้บริโภคชัด
ถ้างั้นเรื่องเซ็นสัญญาเนี่ยไว้ค่อยคุยกันวันหลังนะ
คุณเทนครับเดี๋ยวก่อนครับคุณเทนคุณเทน พ่อแม่นั่นแหละ
คุณเทนคะ
อ๋อ มาได้เวลาพอดีเลยนะ ยังไงเกิดอะไรขึ้นกับร้านของคุณอธิบายให้ผมฟังดิ
ฉันมาหาคุณก็เพราะว่าเรื่องนี้แหละค่ะคือฉันลาออกจากร้านนั้นแล้ว
ผมว่าอะไร อาหารถึงเปลี่ยนเป็นอาหารสำเร็จรูปทั้งหมดเลย
นั่นแหละค่ะฉันไม่เห็นด้วยฉันก็เลยลาออกมาตอนเนี้ยฉันเปิดร้านใหม่อยู่ก็เลยวุ่น
เอาอย่างนี้งานเลี้ยงประจำปีบริษัทอ่ะมันใกล้ถึงเวลาแล้วนะให้ผมไปหาร้านใหม่ก็ไม่ทันแล้วไหมอ่ะ
ฉันต้องขอโทษคุณเทนด้วยนะคะแต่คุณเทนเชื่อใจฉันนะคะงานเลี้ยงประจำปีของบริษัทคุณเนี่ยให้ฉันเป็นคนจัดการค่ะเพราะว่าเชฟเนี่ยก็เป็นเชฟคนเดิมคนที่ทำอาหารให้คุณชิมวันนั้น แล้วก็ฉันขอลดราคาให้คุณอีก 20% เพื่อเป็นการขอโทษได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมเชื่อใจคุณถ้างั้นเราขึ้นไปเซ็นสัญญาดีกว่า
ค่ะ
แม่ เดือนนี้เราขาดทุนเยอะมากเลยนะ
นี่มันอะไรกันเนี่ยปกติค่าเช่าผมก็จ่ายล่วงหน้ามาตลอดนะเดือนนี้ผ่านมาครึ่งเดือนแล้วยังไม่จ่ายเหรอ
คุณไม่เห็นเหรอว่าธุรกิจเรามันซบเซาขนาดนี้ยังมาทวงค่าเช่าอีก
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอะนี่ถ้าคุณไม่มีเงินนะคุณก็เก็บของแล้วก็ใส่หัวไป
เดี๋ยวผมโอนให้เลยครับ
ร้านนี้แหละที่ฉันบอกเฮ้ยแกร้านเนี้ยฉันเคยมากินแล้วอาหารร้านเนี้ยไม่สดแถมอีกอย่างคน complain เยอะมากเลยนะ อีกอย่างเจ้าของร้านเนี้ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วเจ้าของคนเก่าไปเปิดร้านใหม่มีคนรีวิวเยอะด้วยนะว่าอาหารอร่อยไปกินร้านนั้นกันเถอะ
งั้นไปกันเถอะ
ใครไปเปิดร้านใหม่ นัตตี้เหรอแม่
มีอะไรก็ช่วยรีบพูดด้วยนะคะพอดีว่ามีธุระต้องไปทำต่อ
นัตตี้ คือที่ผมกับแม่มาวันนี้ เพราะว่าอยากจะมาขอโทษคุณนะ
ใช่ แม่มาคิดดูแล้วนะที่นัตตี้พูดเนี่ยก็ถูกทำธุรกิจเนี่ยมันต้องมีความซื่อสัตย์กับลูกค้า ต้องรสชาติถูกปากลูกค้าด้วยพวกอาหารสำเร็จรูปเนี่ยแม่ไม่ได้ขายแล้วนะแต่ว่ามันเหลือเยอะมากเลยจะทิ้งไปมันก็เสียดายอ่ะ เอาอย่างนี้ได้ไหม <laughs> คือเราจะไม่ขายลูกค้าประจำแล้วแต่เราจะขายลูกค้าขาจรแทนเพราะว่าถึงเขามากินน่ะเขาก็มากินแค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่มาอีกแหละ
แหมแผนของแม่เนี่ยฟังดูดีมากเลยนะคะ
อืมใช่
อ่า นัตตี้กับแพทเนี่ยก็เคยคบกันมาตั้งนานแล้วแถมยังเคยเปิดร้านร่วมกันอีกนัตตี้เนี่ยเพิ่งเปิดร้านใหม่แม่ว่าเรามารวมร้านกันดีไหมล่ะร้านของแพทเนี่ยเป็นร้านหลักส่วนร้านของนัตตี้เนี่ยเป็นสาขาย่อยของเราดีไหม
แผนของแม่เนี่ยคิดมาดีมากเลยนะคะ แต่ก็คงต้องขอโทษด้วย ฉันคงไม่มีวันร่วมงานกับคนอย่างพวกคุณแล้วค่ะ วิธีการของพวกคุณเนี่ยมันหลอกลวงลูกค้าแล้วก็สกปรกมาก เชิญออกไปจากร้านของฉันได้ละ